สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่ๆกัลยาณมิตรช่องกดชาพีนะคะ วันนี้กดชาก็เป็นแม่หมอนะคะ มาทำนายไพ่ยิปซีนะคะ หรือว่าไพ่ทาโร่สำรับนี้กันนะคะ วันนี้เรามาเช็คพลังงานกันนะคะว่า ช่วงนี้ระหว่างคุณกับเขานะคะ ในที่คุณเนี่ยอยู่ในสถานะของคุณตอนนี้นะคะ คุณนิ่งเนี่ย อีกฝ่ายหนึ่งนะคะ จะเป็นเช่นไรนะคะ อันนี้เป็นพลังงานแรนดอมนะคะ เราให้ไพ่สำรับนี้นะคะ ขอบารมีคุณครูบาอาจารย์นะคะ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวของคุณที่มารับชมช่องกดชาพีนะคะ ช่วยเปิดดวงเปิดทางให้ด้วยนะคะ ระหว่างพลังงานของคุณตอนนี้นะคะ ที่ดูเหมือนจะนิ่งนะคะ แล้วพลังงานของอีกฝ่ายจะเป็นยังไงนะคะ ให้ไพ่สำรับนี้ช่วยบอกนะคะ โอเค ไพ่ใบแรกนะคะ เป็นสี่ถ้วยนะคะ ค่ะ กดชาจะเปิดสี่ใบนะคะ ไพ่ใบต่อไปนะคะ สถานการณ์ของคุณตอนนี้นะคะ ที่นิ่งนะคะ แล้วพลังงานของอีกฝ่ายจะเป็นเช่นไรนะคะ หมายไพ่ยิปซีสำหรับนี้บอกนะคะ ใบที่สองค่ะ เป็น The Star นะคะ อันนี้กดชาขอปิดนะคะ อืม สถานการณ์ของคุณตอนนี้นะคะ ที่คุณอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะ คุณนิ่งนะคะ และอีกฝ่ายหนึ่งจะมีความรู้สึกอย่างไรนะคะ ขอให้ไพ่มาช่วยบอกนะคะ กดท่าเปิดสี่ใบนะคะ ใบต่อมาค่ะ เนี่ยค่ะ เป็น หกถ้วยนะคะ นะคะ ขออีกใบหนึ่งนะคะ สถานการณ์ของคุณตอนนี้นะคะ ที่คุณดูเหมือนจะนิ่ง มีพื้นที่ส่วนตัวของคุณนะคะ อีกฝ่ายหนึ่งจะคิดอย่างไรนะคะ จะ จะเป็นเช่นไรนะคะ เป็นพลังงานแรนดอมนะคะ ชาขอเปิดอีกใบหนึ่งนะคะ โอ้ เป็นสามเหรียญนะคะ โอเค แล้วก็ ค่ะ ขอเป็นไพ่บทสรุปนะคะ ไพ่จะสรุปว่าอย่างไรบ้างคะ กดชาขอเปิดทีเดียวเลยนะคะ อุ๊ย ไพ่ตก กดชาใหม่นะ บทสรุปของไพ่นะคะ จะมีบทสรุปให้กับคุณยังไงนะคะ วันนี้คนที่มารับชมช่องกดชาพีนะคะ ขอไพ่บทสรุปหนึ่งใบนะคะ ไพ่บทสรุปของเรานะคะ เป็น King of Cup นะคะ อันนี้ไพ่บทสรุปให้นะคะ แล้วก็ ใต้สำรับค่ะ เป็น The Moon นะคะ อ่า เราก็มาหาทำนายกันเลยนะคะ ค่ะ แล้วไพ่สี่ถ้วยนะคะ ใบแรกนี้นะคะ ก็บ่งบอกถึงเป็นพลังงานที่ ตอนนี้นะคะ อ่า ความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ยนะคะ อาจจะมีการที่อาจจะมีประเด็นกันนะคะ ในช่วงนี้เนาะ อาจจะเป็นในส่วนของการไม่เข้าใจกัน อาจจะเป็นไปได้นะคะ เพราะว่าสี่ถ้วยเนี่ยมันบ่งบอกถึง ความที่ต่างฝ่ายต่าง เอ่อ เขาเรียกว่าถอยห่างออกมานะคะ แล้วก็รู้สึกเบื่อๆหน่ายๆนะคะ เซ็งๆนะคะ ถึงแม้ว่าสถานการณ์ตอน ตอนช่วงนี้นะคะ มันจะมีอะไรในสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นนะคะ หรือว่ามี อ่า สิ่งที่ดีๆนะคะ หยิบยื่นเข้ามานะคะ คุณก็ยังรู้สึกว่ายังไม่พอใจนะคะ กับสถานะใน ในช่วงนี้นะคะ มันเป็นอารมณ์แบบเบื่อๆหน่ายๆนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็ไพ่ใบต่อมานะคะ เป็นไพ่ The Star อันนี้โคชาขอปิดนะ ไพ่ใบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวโดนแบนนะคะ ไพ่ใบนี้ก็หมายถึงว่าคุณและเขาเนี่ยนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีหน้ามีตาทางสังคมนะคะ หรือว่าเป็นซูเปอร์สตาร์นะคะ ได้กันทั้งสองฝ่ายนะคะ อาจจะเป็นคนมีชื่อเสียงได้นะคะ อาจจะเป็นคนที่รู้จักกันในวงการนะคะ นี่โคชาขอพูดแบบกว้างๆนิดนึงนะคะ ก็เป็นมีชื่อเสียงคนรู้จักนะคะ อาจจะเป็นดารานักร้อง หรือไม่ก็ทำงานเกี่ยวกับในส่วนของ ยูทูบเบอร์อะไรก็ได้นะคะ ที่มีคนนับหน้าถือตานะคะ ก็หรืออาจจะเป็น อ่า หมายถึงว่าอาจารย์สอนในพิธีกรต่างๆก็ได้นะคะ อันนี้ไพ่ The Star ออกมานะคะ แล้วเรามาเช็คพลังงานของเขากันนะคะ อันนี้เป็นไพ่แปดถ้วยนะคะ แปดถ้วยนี้นะคะ ก็บ่งบอกว่า เอ่อ อันนี้เป็นสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ ที่เราเนี่ยดูนิ่งและเขารู้สึกอย่างไรนะคะ กับคุณคนนี้นะคะ เขาก็จะรู้สึกว่า เป็นช่วงเวลาที่เขามีความที่คิดนะคะ ในความคิดของเขาเนี่ย อืม มันอยากจะรู้สึกว่าเบื่อหน่ายนะคะ แล้วก็ใช้อารมณ์นะคะ ในการที่ อ่า เขาเรียกว่า หลีกหนีปัญหานะคะ เป็นการแบบนิ่งๆอะค่ะ แล้วก็อาจจะไปคน คนนี้นะคะ อาจจะ ตามหน้าไพ่นะคะ เขาก็พายเรือนะคะ อาจจะไป เขาอาจจะไปพักผ่อน หรือไม่ก็ไปผ่อนคลายที่ใดที่หนึ่งนะคะ เพื่อให้ปัญหาที่เกิดขึ้นตรงนี้นะคะ ในจิตในใจเนี่ยนะคะ มันรู้สึกว่าวางลงข้างหลังนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันต่อกับไพ่ใบต่อไปนะคะ แล้วไพ่ใบต่อมานะคะ ก็อันนี้จะเป็น ไพ่ พลังงานนะคะของเขาอีกนะคะ เวลาที่คุณนิ่งๆเนี่ยนะคะ ความรู้สึกของเขาก็บางครั้งเนี่ยเสียง ภายในจิตใจของเขานะคะ ก็มันมันมีการแบบเขาเรียกว่าตีกันนะคะ ในในสมองนะคะว่าเออบางทีจะทำยังไงดีนะกับสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยที่คุณนิ่งๆอ่ะคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็สบายดีไหม มันก็จะมีเสียงตีกันในหัวสมองเขานะคะ แต่เขาก็เหมือนกับเป็นการปรึกษาหารือกับตัวเองนะคะว่าบางทีเขาอาจจะมีการวางแผนอะไรบางอย่างนะคะ ในจิตใจเขานะคะ ที่จะเอายังไงดีกับสถานการณ์นี้นะคะ แล้วก็ อยากบางทีอ่ะเขาก็อยากจะมาพูดคุยนะคะ หรือ เป็นการที่อ่าเขาเรียกว่าเผชิญหน้ากันนะคะ แล้วก็มีการ ปรึกษาหารือนะคะ มันมันมันเป็นไพ่แบบการปรึกษาหารือนะคะ บางทีคนคนนี้เขาน่าจะมีการวางแผนหรือว่าอยากจะมาพบปะพูดคุยกับคุณนะคะ ถามไถ่หรือว่าสารทุกข์สุขดิบนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็วันนี้ไพ่บทสรุปนะคะ เป็น King of Cups นะคะ ราชาถือถ้วยนะคะ ก็แน่นอนค่ะ ไพ่บทสรุปนี้นะคะ ก็สรุปว่า อ่า คุณนิ่งเนี่ยนะคะ คุณก็เป็นเหมือนราชาถือถ้วยนะคะ คุณเนี่ยเป็นคนที่ ควบคุมสถานการณ์ได้ดีนะคะ เป็นคนนิ่ง เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ ในตัวเองนะคะ แล้วก็ เอ่อเป็นพลังงานของชาวธาตุน้ำ ธาตุลมได้นะคะ พลังงานนี้นะคะ King of Cups นะคะ อ่า คุณเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ แล้วก็ เป็นคนที่มี คนเนี่ย อ่า เขาเรียกว่าให้ความสนใจคุณนะคะ เวลาที่คุณนิ่งนะคะ คุณจะดูมีเสน่ห์มากนะคะ แล้วคุณก็เป็นคนที่คล้ายๆว่าวางตัวเป็นผู้ใหญ่นะคะ วางตัวได้แบบเหมาะสมนะคะ ในทุกสถานการณ์นะคะ คุณจะมีเหตุผลนะคะ ในตัวของคุณเองนะคะ คุณดูโดดเด่นนะคะ ในสายตา ของใครต่อใครนะคะ ยามที่คุณนิ่งนะคะ คุณจะใช้เหตุผลมากกว่า อารมณ์นะคะ ในส่วนต่างๆนะคะ ถึงแม้ว่าจิตใจของคุณเนี่ยนะคะ ในการนิ่งเนี่ย มันอาจจะมีการคิด วิเคราะห์อะไรมากมายนะคะ ที่คนอื่นน่ะ เดาใจไม่ถูกหรือว่าเดาใจยากนะคะ แต่มันเป็นความนิ่งที่ คุณจะเขาเรียกว่าฟังเสียงหัวใจของคุณเอง แล้วก็ใช้ความรู้สึกสัมผัสของตัวคุณเองนะคะ อันนี้นะคะ ราชาถือถ้วยค่ะ แล้วก็ไพ่ใต้สำรับนะคะ ที่กดชาได้ก็เป็น The Moon นะคะ นี่ค่ะ ไพ่ The Moon นี้นะคะ ก็หมายถึงว่ามันเป็น อ่า ตอนกลางคืนน่ะนะคะ ที่ว่า The Moon นี้นะคะ มัน มันเป็นตอนกลางคืนที่เวลากลางค่ำกลางคืนเนี่ย บางทีนะคะ จะบอกถึงอารมณ์นะคะ ความรู้สึกเนาะ มันเป็นอะไรที่ อ่า มันอยู่ในจิตในใจนะคะ มันบางทีคุณอาจจะมีการ อ่า เขาเรียกว่า คิด บางสิ่งบางอย่างนะคะ อ่า ที่อยู่ในหัวจิตหัวใจนะคะ แต่ว่าคุณก็ไม่อยากให้เขาคนนี้นะรู้ใช่ไหมคะ คุณก็ เอ่อ แล้วมันก็แปลได้ว่า คนคนนี้เวลากลางค่ำกลางคืนเนี่ยนะคะ เขาก็มีความคิดถึงนะคะ นึกถึงคุณอยู่เช่นเดียวกันนะคะ ในตอนกลางคืนนะ เนี่ยค่ะ ไพ่เดอะมูนนี้นะคะ ก็เป็นคลิปที่ จบแล้วนะคะ วันนี้ก็คลิปสั้นๆนะคะ ที่กดชาทำมานะคะ ก็เดี๋ยวเป็นพลังงานอะไรรอบหน้านะคะ คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวกดชาจะมา อ่า ให้ไพ่เล่าเรื่องให้ฟังดีกว่านะคะ แต่ว่าวันนี้พลังงานบอกมาแบบนี้นะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ เพื่อนๆพี่ๆสมาชิกนะคะ ที่รับฟังติดตามช่องกดชาพีนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ที่กดชาทำคลิปมาเนาะ ก็ขอบคุณมากนะคะ ที่บางท่านน่ะมีคอมเมนต์น่ารักน่ารักมานะคะ ให้กำลังใจเนาะ ก็ขอบพระคุณอย่างสูงนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอตัวก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ